อืม ห่อปลาเอาอืม ใส่เข้าไปเลยลูกโดดเนี่ย แซ่บๆนี่ ตับพี่น้องตับ ใส่เข้าไปแล้วนี่อู้ย มาพี่น้องมาเสียบาบันหน้า อืม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนครับผมนี่ผมกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับวันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินจุปลานิลพี่น้อง ปลานิลคั่นส้มมาเลยพี่น้องคั่นเกลือคั่นมะนาวพี่น้องแขนโจโก้เลยขาวจนพูดพี่น้อง มาจ้ำจุกับ แจ่วไส้ปลาเลยพี่น้องนี่แจ่วไส้ปลา บีปลาขมอำลำแซ่บๆพี่น้อง กับได้น้ำต้มมาสดพี่น้องต้มโคงต้มหัวเนี่ยกับลูกโดดผักเข้าหลายอย่างพี่น้อง บักมะระเนี่ยผักอีเลิศ บักแตง บักเขือแล้วก็ผักกาดหินพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเก่าพี่น้องเต็มติ๊บ มาพี่น้องมา เสียบเสียบบ่าวบ้านนาพี่น้อง จัดเป็นเมนูอีสานบ้านนาพี่น้องแซ่บๆเลยนี่ มาพี่น้องมา ขออนุญาตพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวหน่อยครับผม กินของดิบพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวหน่อย ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง เฮ้ย โอ้ยพี่น้องมา แซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้องเป็นเมนูอีสานบ้านนาเลยพี่น้อง จ้ำจุปลานิลพี่น้อง คั่นส้มมาอย่างดี คั่นมะนาวนะพี่น้องเนาะ คั่นมะนาวเนี่ย คั่นเกลือนำใส่เกลือใส่คั่นใส่มะนาวบ่บ่มีแต่มดแดงพี่น้อง แจ่วโอ้ยอย่างขมอย่างมันเลยพี่น้อง อืม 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 คักขนาดพี่น้องอืม แจ่วไส้ปลา ไส้ปลาบีปลาตับปลาอยู่นำกันพี่น้อง ขมๆเลย อำลำมันๆพี่น้อง สดเลย อืม ขมแซ่บคักครับมัน ครับ น้ำต้มดีแห้งพี่น้อง สมไปเลย พี่น้อง กินแซ่บๆแบบอีสานบ้านนาเลย คือมัน ใส่แนวเลยพี่น้อง ห่อ ห่อปลาเอา ไอ้สะระแหน่พี่น้อง ใส่เข้าไปเลยโดดเนี่ย แซ่บๆนี่มะเขืออืมโอ้ลืมกระเทียม บ่ยังพี่น้อง ตำนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง แซ่บๆห่อพี่น้อง เจียวปลาใส่แนวพี่น้อง ของแท้พี่น้อง แซ่บแฮง ตับพี่น้องตับ ใส่เข้าไปแนวนี้อู้ย มาพี่น้องมาแซ่บบ่าวบ้านนา อืม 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 คักขนาดพี่น้องเอ้ย อืม อืม สดจากน้ำต้มพี่น้อง ขมลำจากต้มมันห่อน อืม โอ้ยแซ่บขนาดพี่น้อง อืม ต้มใส่มะเขือเทศนะพี่น้องใส่มัน เฮ็ดเจียวน้ำพี่น้องใส่ต้มพร้อม แซ่บเลย อืม อืม ต้มปลานิลจ้ำจุ แจ่วขี้มันมันพี่น้อง อืม อืม แซ่บอย่างคักพี่น้อง สุดเท่านั้นเลย แซ่บๆแบบอีสานบ้านนาพี่น้องอืม ปลานิลนี่ จะว่าดิบกับ คั่นส้มอย่างคักพี่น้อง คั่นส้ม มะนาวใส่เกลือนำนี่โอ้ยมัน แจ่วใส่ขมๆ อืม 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 มาลอกขี้นก อืม ใส่ปลาพี่น้อง อืม ขมอำลำเลยครับ ตำมันคักพี่น้อง คั่นอย่างดี แขนโจโกเลยขาวจนพูนเลย เออนะ ใส่ปลาพี่น้องอืม อืมอืม อืม แซ่บไปยังคักพี่น้อง อืม ปลานิลเนี่ย ฝานเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมพี่น้อง คั่นใส่เกลือเนี่ยใส่บักนาวพี่น้อง ถ้าคั่นใส่หมูแดงให้สิคัก อืม สุดยอดเลยพี่น้องเมนูนี่ ที่เด็ดแบบอีสานบ้านนาเราเลย อืม อืม นี่แหละพี่น้องจ้ำจุปลานิล แซ่บคักอีหลี มาใส่มันก็แซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้อง เออเปิดมามา อืม อืม มันนอขาอ่อนๆ อืม ดีคักหลาย อืม หมุนตับพี่น้อง อืม จุปลานิลเนี่ยมันแซ่บพี่น้อง แจ่ว ใส่ขมๆ บีขมๆเลย อืม อืม อาหารอีสานบ้านนาพี่น้องแซ่บๆเลย คั่นจุปลานิล อืมต้มดีครับ บ่นะโอ้ย หมอนคอไปเลยพี่น้อง <laughs> บ่นะตับมัน ตับเนี่ยใส่น้ำพี่น้อง เอาระวังกากจักหน่อย อืม บ่นะใส่มันพี่น้อง ระวังเอาจักหน่อยพี่น้อง ป๊าดนะ ใส่แจ่วก็แล้วใส่ต้มน้ำพี่น้อง อืม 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 สดต้มไปเลยดีครับ อืม จำแน่พี่น้องคุยจะได้ครับมันสะใจ <laughs> อืม อืม คักขนาดเลย อืม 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 สดต้มมันฮ้อนพี่น้อง มีแห้งคัก อืม โอ้แซ่บสุดท่านพี่น้อง ปลานี่คั่นได้มากพี่น้อง เนื้อขาวจุนพูนเลย ตุ้ยเยอะคักพี่น้องพูดนะ อืม อืม อืมขาอ่อน อืม แซ่บสุดเท่านั้นครับ อืม ต้นดุนจัดเกินพี่น้อง เมนูนี่ จ้ำจุปลานิล คั่นส้มบักนาวอย่างดีพี่น้อง พู้นนะ แจ่วใส่ขมๆหมด อืม อืม น้ำต้มก็พอได้เลยครับ อืม ส้มปล่อยพี่น้อง น้ำต้ม แซ่บๆเลยครับผม อืม คัก อืม ข้าวเหนียวปั้นใหญ่พี่น้อง แนวเลย คัก ตุ้ยกับแจ่วขมๆนี่ อืม อืม แซ่บอย่างคักพี่น้อง อืม มาลาตุ้ยใส่ปลาไปเลย เอาแนวนี้พี่น้องคัก อืม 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 ขมอำลำเลยกันครับ อืม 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 แซ่บแฮงพี่น้อง ซดน้ำต้มลองน้ำพี่น้อง อืมอร่อยครับ อืม ต้มมันใส่ปลาพี่น้อง พื้นท้องแน่หัวเนี่ย ใส่ตับ ตับมีหลายตัวเลยพี่น้อง บ่าวบ้านนาขอแม่ค้ามา ใส่ปลาพี่น้อง กับตับหลายตัวเลย เต็มหม้อเลยแต่ใส่กับตับมัน แซ่บๆมาเฮ็ด อู อูแจ่วเนี่ย พวกตับพวกไส้ใส่ต้มนะพี่น้องแซ่บๆมันๆ อืม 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 โดดไม่โดนตึงพี่น้อง <laughs> อืม แซ่บจุปลาพี่น้อง อาหารอีสานบ้านนาเฮาสุดเท่านั้นเลย แซ่บๆแล้วครับผม เล่มต้มพี่น้อง อืม คักขนาดพี่น้อง สุดเท่านั้นเลยเขาไม่คั่นมดแดงแห้งแห้งแห้งสีเลือดพี่น้อง หาหมดแดงมดแดงพี่น้องใส่แนวหนึ่งแซ่บกันครับผม อืม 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 ที่สุดเลยพี่น้อง อืม สุดเท่านั้น แซ่บย่างคักเลย มีคำพี่น้อง โอ้ คักหลาย แซ่บบ่ค่อยเลย อืม ใส่แนวยุบบ่คักพี่น้องแจ่วเนี่ยพูดอะอืม อืม อืมอืม อืมอืม เป็นไรพี่น้อง ส้มปล่อยเลยครับ อืม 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 แซ่บคักพี่น้องแซ่บแห้ง แซ่บๆแบบอีสานบ้านนาพี่น้องครับเป็นจ้ำจุ๊ปลานิลพี่น้อง คั่นส้มบักนาวคั่นเกลือมาอย่างดีเลย ใส่กับทีเด็ดพี่น้องพระเอกของงานเลย แจ่วไส้ปลาพี่น้องกับบีปลาขมๆแจ่วกับต้ม ข้าวเหนียวร้อนก็ครับผม เอาเข้ามาคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตาม เอาไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ